สวัสดีค่ะ วันนี้ยายปานก็จะมาบำรุงพืชผักสวนครัว ที่ยายปาน บำรุงเอาไว้นะคะ แตกยอดแตกใบงามเลยยายปานจะใช้วิธีตัด ยอดเข้าไปกินแล้วให้เขาแตกมาใหม่เนี่ยค่ะเขาแตกออกมา จากต้นเก่านะคะ แตกออกมา หลายยอดเลย เราก็เก็บกินได้อีก ยายปานไม่ใช้ถอนเนาะวันนี้ยายปานก็จะมาบำรุงพืชผักสวนครัวแบบวิธีง่ายๆเลย ของที่เราหาได้จากในครัว เราก็จะไปดูวิธีทำ ยายปานก็จะใช้น้ำซาวข้าว วันนี้ก็3 ลิตรค่ะ ใช้เกลือนะคะ แล้วจะมีเครื่องดื่มชูกำลังค่ะ ในน้ำซาวข้าวของเราก็จะมีวิตามินบีมากมายเลย ยายปานก็จะเอา เครื่องดื่มชูกำลังนะคะ จะเป็นยี่ห้ออะไรก็ได้ค่ะ ใส่ลงไป1ฝา นะคะ ในเครื่องดื่มชูกำลังของเราก็จะมีวิตามินบีมากมายเลย ต่อมายายปังก็จะใช้เกลือนะคะ เพิ่มความแข็งแรงให้กับพืชผักของเราค่ะ เอาใส่1ช้อนชานะคะ ยายปังก็กะเอาค่ะ ก็ประมาณนี้เนาะ เราก็คนส่วนผสมนะคะ ให้ละลายให้ดีค่ะ ที่บ้านก็จะใช้น้ำซาวข้าวประจำ แล้วก็บำรุงกันง่ายๆแบบนี้เลย นะคะ พืชผักของเราเนี่ยค่ะ ก็จะโตไว เนาะ ที่ปลูกเอาไว้ เราปลูกไม่เยอะนะ ในกระถางพอได้เก็บกินในครัวเรือนที่เราไม่ต้องไปซื้ออะค่ะ ยายปังก็จะใช้รดอาทิตย์ละ2ครั้งนะคะ น้ำซาวข้าวเปล่าๆเนี่ยค่ะ เราสามารถรดได้ทุกวันเลย พืชผักจะงามใบเขียว งามมากเลยนะคะ ปลูกอย่างละกระถาง2กระถางนะคะ เราก็ มีผักไว้เก็บกินสดๆใหม่ๆเลย ลองบำรุงดูนะคะ คลิปนี้ก็ลาไปก่อนค่ะ คลิปหน้าเจอกันใหม่ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ทองปานปลูกผักขอขอบคุณ ทุกท่านที่ติดตามรับชมค่ะ